ก็ขอย้ำเพื่อความเข้าใจขำวรดาแทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกการที่จะหนีนรกได้ก็คือหนึ่งตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าว่าหนึ่งคิดถึงความตายไว้เสมอไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะมีในวันนี้ก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสกับคำนะของเปรศการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่วความตายเป็นของเที่ยงท่านนั้นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะตายวันนี้ไว้เสมอหลังจากนั้นก็สร้างความดีคือยอมรับนับถอพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจไม่สงสัยในความดีของท่านต่อไปก็ส่งสินให้บริสุทธิ์อย่างนี้บรรดา่ตนพุทธบริษัท พระเจ้าทรงตัดว่าเป็นการหนีนรกได้อย่างดีมากแต้ว่าจงอยาปล่อยอารม,ารมณ์ใจให้โตกใน,นได้ของความต่ำต้องดึงใจไว้ใน,นได้ของความดีนั่นคือฝึกสมาธิจิตและปัญญาการฝึกสมาธิจิตปัญญาเป็นพุทธบริษัทก็ขอน้อมนำอภุธธานสติกรรมฐานขึ้นมาก่อน การฝึกสมาธินี่สมาธิแปลว่าการตั้งใจให้จิตใจตั้งไว้ว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจถ้าอยไปทางไหนมาทางไหนเห็นรูปพระพุทธเจ้าที่เขาทําด้วยกระดาษก็ดีแล้วก็ทําด้วยฟางแลอกสั่งก็ดีปั้นด้วยดินก็ดีปั้นด้วยปูนก็ดีรอด้วยโลหะก็ดีจิตใจพร้อมยอมรับนับถือยกมือไหว้ ถ้าในสถานที่นั้นไม่ควรับการไหว้เพื่อนคนมากเกรงว่าเขาจะติถินินทาเพราะจิตใจของเรานี้ยังอยู่ในโลกธรรททั้งแปดสการคือยังติดอยู่ในลาบแล้วก็มีความเดือดร้อนในการไม่มีลาบลาบเสื่อมไปติดอยู่ในยศเดือดร้อนในการเสื่อมยศยังวันไว้คำนินทาพอใจในคำตนเสริญ พอใจในความสุขไม่พอใจในความทุกข์ธรรมดายคนชาวโลกเป็นอย่างนี้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านาติโลเกออนินทิโตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกแต่เราก็รู้แล้วแต่ว่ายังหวั่นไหวอยู่ในเมื่อจิตยังหวั่นไหวอยู่ก็อย่าฝืนสังคมนักนะักถ้าสังคมนั้นเข้ามายกมือไหวเราก็ไม่ไหวก็ได้ แต่ใจพร้อมยอมรับตับถือด้วยความเคารพจริงได้จริงความจริงใจถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ได้ถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแน่เป็นผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแน่ในตอนที่เจได้มาพูดมาถึงวิธีปฏิบัติให้จิตเป็นสมาธิให้ใช้กำลังและเวลาเพียงไม่มาก กำลังนี่จง,งใหญ่เครียดปัญญาทานพุทธบริษัทถ้าเครียดเกินไปไร้ผลต้องเชื่อองค์สมเด็จพระทศกุลค,คือพระพุทธเจา้าถ้าหาว,ว่ายอ่อหย่อนเกินไปก็ไรผลอีกคำว่าการมาสุขคณิการในโยกท่านแปลว่ายอ่อหย่อนแต่ความจริงการมะแปลว่าความใครเพราะเวลาที่ภาวนาไปพิจารณาไปนึกถึงไป เลยเกิดอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นอยากได้ฌานขั้นนี้ในเวลานั้น <c oughs> อารมณ์พุ้งร่างก็เกิดไม่เกิดผลใช้ไม่ได้อีกต้องทำใจแบบสบายๆให้อารมณ์เป็นสุขถ้าความสุขมันหมดไปไม่ได้ความหวั่นไหวไม่ได้ความฟุ้งซ่านแล้วก็เลิกเสียก็หมดเรื่องหมดราวทำเอาแกกันแค่มีกำไรอย่าทำให้มันขาดทุนอย่าฟื้น ได้เคยก็บอกว่าอีตาแก่คนนี้แกสอนให้คนขี้เกียจอาตมาก,ก็ยอมรับได้บอกมาแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ็ดว่าถ้าขี้เกียจทำน้อยๆจะได้ผลมากในเอาก็ยังมีวิธีวิธีหนึ่งทวันดาท่านครูบาอาจารย์หลายผู้ทรงคุณพิเศษจริงๆอาตมาต้องขอยอมรับว่าท่านดีสอนมานั่นทรงคุณพิเศษจริงๆ ถามว่าทราบได้ยังไงก็ต้องตอบว่าทราบอยู่กําลังใจของท่านในการที่จะนึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่องแต่ที่ทีท่านแสดงออกมาทางกายทาวาจาสิอย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนยาตมาไม่ใช่คนได้เจตุปร,ริยานขั้นวิเศษวิโสหรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็นหมายความว่ายังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคนแต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลยอาจจะมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาถ้าพูดเรื่องนั้นทันทีทั้งทังที่ยังไม่ออกจากปากคือว่าท่านคุยกับคนอื่นอาจะมานึกพับเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันทีอย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมียานพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์กันจะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้วรู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์จะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมากจิตถ้ามีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับ,บทับถพระประเภทนี้จะมาเมื่อหนุ่มๆบทใหม่ๆ นยะนั้นพบหลายองค์แต่และองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกันนั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำต่านบอกว่าตอนหัวค่ำใน,นยาขยันมากนักการนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้ามเวลาถ่ายอุจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไรเรื่องตอนนี้ระบรรดาแตนพุทธบริษัท เมื่อจะมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ท่านเคยแนะนำว่าเวลาไปถ่ายอุจาระก็ดีว่าเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้าความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริงไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลาจะถ่ายอุจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ เขวบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายอจาร,ระปัสสาวะจะทำยังไงถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกําลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอากุศลก็จะพาให้ใจของตนและอาทิตย์สมานร่างกายของตนลงมาลกไปท่านแนะน, <c oughs> นําดีต่กานแนะนําด้านไอ้กอากําไรท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆ แล้วได้กำไรสูงสงูนักค้ากำไรจะไม่เกินคนถ้าเกินคนนี่หมายความคิดต้องการกำไรเลยนิพพานนี่เกินคนแน่ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากำไรเกินคนเพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพานยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้ การอากรรไรแทบบอกว่าอย่างนี้เวลาโค่ําอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมากเหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆม่เมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทํางานแต่ใจไม่คิดแล้วพอถึงเวลาขําร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามากถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลาบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วงคิดว่าเวลานี้ต้องทําใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัวเมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีนี่ก็แนะนําว่าถ้าทําไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดีการจเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ถ้าอยู่ตาลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งคาตมัดนั่งพับเพียบนั่งเยี้ดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่างนอนก็ได้เองกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาได้โจงกรมเป็นเ่อทําได้ทุดียาบทแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเคลียความง่วงขึ้นมา ถ้าบอกจงอย่าฝืนนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้ากันนาใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌามนมาลายตัดหลับทันทีล้าถ้างบอกว่าเราหลับไปกี่ชั่วโมง ท่านถือว่าเป็นการทรงชานนั้นทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจึงกว่าจะตืงถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลต่างกำลังชานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้วข้อนี้บรรดาเทพพุทธบริษัทโปรดทราบว่าขั้นของสัญญชนสามทำอะไรไม่หนักถ้ามีกำลังใจแค่ปฐมฌานใช้ได้ สมาธิไม่สูงเลยคำว่าปฐมฌานก็เป็นเครื่องสังเกตก็คือว่าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาอยู่ก็ดีรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ตามในตอนนั้นหูเราได้ยินเสียงภายนอกทุกอย่างได้ยินชัดเจนจแจ่มใสต่งกำลังที่เราโซ่สเสียงกัน ในขนาดนั้นเราสามารถภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้ท่านเรียกว่าธรรมชาติไม่มีอะไรหนะักนี่เป็นวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีเบาๆนล้วการเจริญพุทธานุปิกรรมฐานน่บรรดาแทนพุทธ,าธาบริสัทถ้าใช้กําลังใจจับพระรูปพระสงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จะเป็นการดีมาก แต่ว่าท่านที่จะทาอย่างนี้ได้เฉพาะที่ท่านได้ทิพกขุยานในหลักสูตรของวิชาสามเท่านั้นกับหลักสูตรของปัญญาถ้าได้มโนมยิทธิซึ่งมีทิพยุยานอยู่ด้วยยิ่งจะทําได้ถ้าเราไม่ได้หมวดสองหมวดนี้ก็ใช้จับรูปพองพุทธรูปตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นคือตอนที่เจ็ด ตอนนี้ก็มาคุยกันการแนะนำอาไว่แค่นี้พอทำแค่นี้พอถ้าถามว่าทำนิดนิดหน่อยจะมีนิสสงหรือจงอย่าลืมว่าทำครั้งละนิดครั้งละหน่อยทำครั้งละน้อยสองสามนาทีย่อมมีอนิสสงขณะที่เราทำจิตไปสมาธิมอไรเวลานั้นจิตว่างจากกิเลสทันทีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งเป็งกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานความดียาสะสมตัวอยู่เสมอถ้าถามว่าคนที่ทำความดีวันเล็กวันน้อยตายแล้วจะมีอานิสงส์อย่างไรจะมีผลเป็นประการใดความจริงเรื่องราวในพระพุทธศาสนาก็มีมาก แต่วันนี้ต้องของประธานอภัยกับบรรดาท่านผู้บริษัท <c oughs> ในฐานะที่าตมาต้องซ้อมตายมาหลายวารละ <c oughs> การตายที่มันตายจริงๆไม่ได้ซ้อมแต่ตายแล้วกลับฟื้นขึ้นมาขอประธานอภัยดื่มน้ำนิดหนึ่งมันกลับฟื้นขึ้นมา,านย่อมมีผลในการตายครั้งนั้นนั้น พอความตายตอนต้นมาคุยกันใรือเวลาสักประมาณสิบสี่นาทีท่านนั่นหลายจะได้ทราบว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าวันละเล็กวันละน้อยทุกทุกวันย่อมเมนนสงอาตมาเองเมื่อสมัยที่เป็นเด็กต้องถือว่าพอจำความได้ท่านแม่ก็บอกให้ภาวนาว่าพุทโธ การภาวนาของเด็กไม่มีอะไรจริงจังถ้านึกในใจท่านถือว่าไม่ได้ภาวนาตามที่ท่านสัง่งต้องภาวนาให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธอย่างนี้สามครั้งเท่านี้ท่านบอกใช้ได้หลับได้ต่อไปยะนึกยังไงก็ไม่ว่าพอน,นอนลงไปพับต้องมาคับเอาภาวนาพุทโธให้แม่ฟัง อาตมาเป็นเด็กไม่ภาวนาก็ไม่ได้เพราก็เครื่องลงอาญ,ญาอยู่ใกล้ท่านคือไม่เร็วแต่คืนขคดคำสั่งเดี๋ยวไม่เร็วก็วิ่งมาแล้วไอ้เจ้าไม่เร็วเนี่ยมันก็แปลกมันปฏิบัติตามคำสั่งของมือของท่านเด็กขาดทันทีทันใดไอ้การกลัวทำไมกลัวใครก็บอกกลัวไม่เร็วไม่กลัวแม่ แม่จริงๆไม่น่ากลัวแต่แม่เดียวน่ากลัวมากถ้าวันไหนเมอ่อเอินนอนหลับไปก่อนไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธท่านฟังหรือว่าจะว่าพุทโธแต่ว่าดังหรือไม่ดังก็ตามท่านไม่ได้ยินเมอ่อเอินเข้าที่นอนก่อนท่านแล้วก็หลับไปเข้าไปแล้วถ้าจะปลุกให้ตื่นให้มาภาวนาว่าพุทโธก่อน ก่อนจะหลับนี่ต้องภาวนาพุโทโธก่อนเราจะบอกว่าพุทธว่าแล้วคุณแม่ทำไมไม่รับฟังบอกต้องว่าเดี๋วนี้นอนว่าทั้งท่านเอง่าพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธก็ไม่ใช่พุโทโธไกลปไปพุทโธไปท่านก็ไม่ว่าอะไรหลับก็หลับไปอาศัยอย่างนี้จนถ้าเป็นเด็กตัวอายุสิบปีเสร็จแต่ว่ามาโตขึ้นมาหน่อยเกิดการกลัวผี ไอ้ผีเนี่ยจะมากลัวจริงๆเคยเห็นผีบ้างือเปล่าก็จําไม่ค่อยได้นักตอนเป็นเด็กแต่ความรู้สึกมันกลัวมากถ้ามีใครเขาเพอศพกันที่ไหนถ้ามีผีพัดยินเสียงแต่พลมอนก็ดีหรือที่กลองประคมศพก็ดีทีตอนนั้นนอนไม่ได้แล้วคนเดียวนั่นนอนไม่ได้ต้องหาเพื่อนนอน เวลาจะนอนก็ต่างหาอะไรมาทับทับตีนมุง้งอุดล่องเกรงว่าผีจะลอดจากร่องขึ้นมาบ้างเกรงผีจะลอดมุ้งเข้ามาบ้างเอาเรามาทับตีนมุง้งเขไว้ความกลัวไม่กลัวขนาดนี้ถ้าเวลากลางว,วันเข้าห้องเข้าห้องขา้างในขือในห้องอะ่ะเขาใช้งานไปหยิบอะไรในห้องก็ตามก็ยังกลัวผีตอนกลางว,วัน ทั้งทั้งที่ผู้ใหญ่นั่งอยู่ข้างนอกก็ยังกลัวเวลาไปหยิบของแล้วเวลาเดินออกไม่เอาหน้าออกคอหลังออกถอยหลังมหาประตูเครงว่าผีจะมาจับหลังในเมื่อท่านแม่เป็นบอกว่าถ้ากลัวผีอย่างนี้ปกติผีนี่กลัวคำมุมโธคือกลัวพระพุทธเจ้า เป็นน,นวัตในเมื่อท่านบอกท่านก็เลยบอกว่าต่อน,นี้ไปท่านนึกความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรให้ภาวนาวาพุทโธทันทีถ้าอย่างนี้ผีอย่าไปไกลแสนไกลให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนว่าขอบาร,รมีของพระเดชปสัมมาัมพทธเจ้าจงช่วยกําจัดผีไปใหไกลแสนไกลและภาวนาวาพุทโธในเมื่อความกลัวเกิดขึ้นมาอะไรก็ภาวนาวาพุทโธ ถ้าความไม่กลัวไม่เกิดขึ้นก็ไม่ภาวนาพระพุโทโธ้ย่าโยมฟังตอนนี้แล้วก็จําไม่ได้นะว่าแต่มาตอนเด็กไม่มีอะไรจริงจังกับพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกตอนมาบทแล้วนี่เข้าใจชัดตอนที่บทใหม่ๆพรรษาแรกอยู่กับหลวงพ่อปานคืนวันหนึ่งลุกก็มาเช้ามุดเจริญพระกรรมฐา,าน ถ้าไมก่กตอนตีสองก่อนหน้าตีสองนิดต้องตืต่นแบบนั้นทุกวันเวลานี้ก็ยังตื่นแบบนั้นเป็นปกติเพราะชินกับเวลาการตื่นเวลาตีสองก่อนหน้าตีสองประมาณครึ่งชั่วโมงตื่นเ,เดือดตีหนึ่งครึ่งถ้าเกินไปบ้างล้างหน้าล้างตาเสร็จทำา้ัาสมบูน์เสร็จถึงเวลาตีสองตรงลุกขึ้นจเจริญพระกรรมฐาน คือมานั่งเป็นกรรมาฐานภาวนาตามอธิยาัยมาวันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างจะลางหน้าเห็นผีไม่มีหัวมันโดดช่ไม่เมียโอ้โหเยอะแยะจำนวนทั้งสองร้อยคนกว่าโดดที่ชานตึงตังคมคลามก็มองดูอะไรกันแน่เห็นว่าผีไม่มีหัวทั้งนั้นก็เลยสงสัยตันนั้นจิตความกลัวไม่เกิดไม่เกิดขึ้น ว่าไอ้พวกนี้ไม่มีหัวทำไมโดดได้เลิกล้างหน้ามาสวดมนต์ม,มาไหว้พระสวดมนต์มันก็โดดกรรมาตามมาโดดในกุฏินั่งกรรมฐา,านมันก็โดดไกลๆก็ช่างมันใจสบายพอถึงตีสี่เลิกพระพระลุกขึ้นสวดมนต์ตอนนั้นไปนอนเจ้าผีตัวหนึ่งโดดเข้ามาคล่อ,อกก,ก็ตั้งใจจะเอามือขวาหยิบไม้หยิบ ไว้ตีผีตีมันมันก็กดมือขวาไวเพราะจะมือซ้ายหยิบมันก็กดมือซ้ายไว้กดแขนซ้ายไว้เี้าว่ายังไงมันก็ว่าตามว่ากระถาขับผีเพราะว่าไปจกมันบอกว่ากูไม่กลัวว่าอีโบหนึงมันบอกบทนี้เหมือนได้ครึ่งเดียวมันเลยว่าต่ออีครึ่งมันได้ว่าผีคนนี้เรียนมามาก ต่อไปก็หมดท่าไม่รู้จะทำแบบไหนก็เลยนึกในใจว่าโอ๋หนอโลกนี้ไม่มีใครดีกว่าพระพุทธเจ้ามนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพระก็ดีเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทั้งหมดไม่มีใครเหนือท่านนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าขอให้ช่วยกำจัดผีตัวนี้แล้วนึกภาวนาในใจว่าพุทโธแล้วเป่าพรวดเดียวเจ้าผีก็โดดโขกเมงเก่งแก่โดดวิ่งหนีไปเลย นี่ธรรดาท่านพุทธบริษัทษความจริงท่านแม่บอกสมัยเป็นเด็กๆจะว่าท่านหลอกเขาไม่ได้ผลมากรดปรากฏสมัยมบาบวทพรรษาแรกแล้วมาว่าถึงผลงอีกผลหนึ่งต่อมาอายุสิบปีเศษๆก็เกิดเป็นโรคอหิวาตายกับเขาตล้็ตอนเป็นโรคอหิวาใหม่ๆร่อมเติมท้องเดินใหม่ๆ ท่านแม่ก็ภาวนาวา่าพาาุทโธแล้วท่านอาวุธรูปมาตั้งไเหินม็นวท่านบอกมองดูพระพุทธรูปแล้วว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าจะช่วยหายโรคมันเจ็บเป็นเสียดท้องหรือเกิดมันเจ็บท้องมากท้องถ่ายก็เพียมีความร้อนสูงพอถ่ายสามครั้งก็เริ่มจะหมดสติหมดแรง หมดแรงแต่สติอย่างดีใจก็ภาวนาพระพุทธโธตอนนี้เลื่อมตาก็ไม่ค่อยจะไหวกายขยับไม่ไหวใจก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปคิดว่าขอพระพุทธเจ้าโปรดช่วยหายโรคโด้วยเถอะเห็นจะเป็นแบบเดียวกับมัตตกุณฑลีเทพบุตรภาวนาไปภาวนาไปเห็นภาพพระพุทธรูปตัวน,นี้หลับตาแล้วไม่อยากเลื่อมตา เห็นภาพรูปลอยข้างหน้าใสาเจ๋วสาสะอาดมากเหลืองอารามพาวนาไปพาวนาไปพระรูปใหญ่ขึ้นมาทุกทีทุกทีผลที่สุดก็กลายเป็นพระสงฆ์แต่ว,ว่าสวยงามมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นตอนนี้ร่างกายไม่รู้สึกทุกขเวทนาเพราะโมไปสนใจความสวยของพระพุทธเจ้าเสีย ตอนนั่นเองจิตออกจากร่างที่เรียกว่าทิสมานกายเมื่อจิตมันออกจากร่างไปก็ปเป็นคนแต่ไม่ใช่คนปกติเป็นคนผิดปกติไอ้คนผิดปกติเขาเรียกคนบ้าหรือเปล่ปาก็ไม่ทราบเนื้อเป็นแกว้วเมื่อนิสัยเป็นแก้วสวยจริงๆลาพื้นเสื้อก็ดีกางเกงก็ดีมีชาดาด,ด้วยเป็นทองคําทั้งหมด แล้วก็เหนือทองคําผิวทองคำทั้งหมดประดับไปได้วยเพชรแพลวาพลานินยั์เป็นเพชรสวยเป็นร่กายมากสวยมากร่างกายทั้งหมดจะยกแขนยกขาขึ้นมายังไงก็ตามีมันเบาหมดจะยกย่างไปสงนันมันเบาหมดร่างกายไม่ใช่เดินมันมันลอยๆอยมันเบาเหมือนก็นุ่นปลิวลมตอนนั้นก็ไปหาท่านแม่มาไปหาท่านหลวงมาเรียกใครก็ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็นั่งมองแต่ศพที่ตายอยู่ตอนนี้บรรดาญาโยามยพุทธบริษัทก็ผู้รับฟังอาจจะสงสัยถามว่าเสียดายร่างกายไหมก็ต้องตอบว่าเวลานั้นไม่รู้สึกเสียดายเลยไม่อยากได้มันด้วยมันสกปร,รกเหลือเกินมันมีแต่ความสกปร,รกมีแต่ความเศร้าหมองมาดูกายใหม่มันสวยมาก ขนาดเนื้อเป็นแก้วใสเจ้าพื้นทั้งหมดของผ้าเสื้อกางเกงมันเป็นทองคําทั้งหมดเพื่อประดับประดาสวยสดงงามแล้วประดับประดิเพชรเพชรนี่เต็มไปหมดผ้ายาวขนาดไหนเพชรประดับเต็มขนาดนั้นไม่เห็นเนื้อทองของเสื้อผ้าเลยในเมื่อไม่มีใครสนใจก็ไปย,ยืนอยู่หลังบ้านคิดว่าจะยืนเที่ยวหลังบ้านยังไม่คิดจะไปไหน เห็นคนเดินกันมาประมาณสองคนมีหันหน้าสูงใหญ่มากคนทุกคนที่ตามมาหัวแค่เอิบ้างไม่ถึงเอวบ้างแล้วมีสองคนขนาดกลางมีคนไทยมีคนหลังหนึ่งคนเวลาบรรเหลือน้อยบรรดาเทนพุทธบริษัทก็ถามคนหน้าวันลุงจะไปไหนครับเขาก็กางตำราออกมาเปิดพับเขาบอกหลานไม่อยู่ในบัญชี ไปกับลุงไม่ได้กลับเขาบ้านเสียอแต่มาก็นึกแต่ใจอแต่ลุงนีบ้าถามว่าไปไหนดันบอกเขาไม่มีในบัญชีแต่ย็บ,บอกเราว่าไปไหนสักคำก็ไม่บอกต่อมาก็ถามคนตรงกลางตนหลังเขาก็พูดเหมือนกันก็เลยปล่อยเขาเดินไกลไปประมาณสักหกิโลก็เดินตามไปเรื่อย มันไม่รู้สึกเหนื่อยก็เข้าป่าขึ้นเขาลงเขาไปเข้าป่าดำมาะไปเรื่อยๆพอถึงป่าสูงใหญ่เขาก็เกิดสมุวรคนด้านทั้งด้านโน้นเป็นนรกยืนอยู่บนยอดเขาเห็นสำนักของวา,ายยมมีอาคารสามหลังในมีคนประเภทเมนุษย์เรายืนเป็นกลุ่มๆก,กลุ่มประมาณร้อยคนบ้างเกินร้อยเกินร้อยคนบ้างมีคนตัวใหญ่ๆแบบนั้นถือค้อนบ้างถือหอกบ้างถือกระบอกมาคุมอยู่กลุ่มละคน ถามท่านลุงว่าที่นั่นแดนอะไรท่านบอกว่าที่นั่นเป็นสำนักของพญายมภาพคนที่เห็นนั่นเคยไปจากนารกให้ไปเกิดแล้วกลับไม่ทำความดีเขาจับนำมาลงโทษใหม่เห็นคนเดินออกมาจากสำนักพญายมท่านบอกนั่นพญายมตัดสินแล้วต้องไปสู่นรกชี้เป็นในขนดข้าหน้าไกลมากแต่ว่าเป็นทะเลเพลิงจับทองฟ้า ท่านบอกโน่นเอาไปที่โน่นถามได้บอกว่าผมอยากจะลงไปดูได้างมั่งได้ไหมท่านบอกไม่ได้หลานคนที่ภาวนาวด้วยพุทโทระหลังก็ตามหรือภาวนาว่ายัางไงก็ตามถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นปกติคนประเภทนี้ลงไปในแดนนั้นไม่ได้ถ้าลงปล่อยลงไปลงมีโทษจะต้องถูกทำโทษห้อยหลานกลับ ท่านก็นแนะนําว่าทีหลังถ้าต้องการจะรู้อะไรนึกถึงลุงแล้วมาที่นี่ลุงจะให้ดูทุกอย่างก็เป็นความจริงทีหลังพอนึกพับก็ไปถึงที่นั่นทันทีนึกถึงลุงลุงก็มาถึงอยากดูนรกลุงให้ดูนรกอยากดูนางฟ้าเทวดาวิมานท่านเห็นหมดจุกใกล้ๆเป็นนว่าบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายการคํำภาวนาวา่าพุทโธไม่จะเล็กน้อย ถ้าจิตช่ำชองขึ้นใจประโยชน์มันเป็นอย่างนี้ตกนรกไม่ได้แต่ว่าเวลานิยาพูดไปก็พูดไม่ไหวบรรดาาทพุทธบริษัทเพราะเวลาหมดพอดีสำหรับในต,ตอนนี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลยงมีแดดบรรดาาทพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี